ด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าวันนี้ก็นำทีมรัฐมนตรีช่วยอีก2ท่านลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่เขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทครับโดยสั่งการอย่างเร่งด่วนนะครับให้กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำให้เร็วที่สุดภายใน1เดือนครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายอามินมะยูโซะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายนเรศ ธำรงทิพยคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ลุ่มน้ำเจ้าพระยาและรับฟังปัญหาอุทกภัยรวมทั้งการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทครับซึ่งปัญหาที่พบก็คือเรื่องการสั่งการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำให้การบริหารจัดการน้ำไม่คล่องตัวรวมไปถึงมีกฎระเบียบบางอย่างอย่างเช่นการระบายน้ำถ้าปริมาณเกินกำหนดจะต้องขออนุญาตไปที่ส่วนกลางก่อนจุดนี้ทำให้เกิดความล่าช้าไม่ทันต่อสถานการณ์จึงเตรียมจะนำประเด็นนี้กลับไปหารือกับนายกรัฐมนตรีเพื่อแก้ไขระเบียบ ขณะที่ในระยะยาวก็มีความจำเป็นต้องทบทวนใหม่เพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วมซ้ำซากครับแต่ขณะนี้จะต้องเร่งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อนโดยเฉพาะปัญหาวัชพืชสิ่งกีดขวางทางน้ำซึ่งพบเห็นได้เป็นจำนวนมากตามลำธารและแหล่งกักเก็บน้ำต่างๆครับ
นั่งฮอมากับท่านรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านเนี่ยนะครับปัญหาที่พบก็คือวัชพืชและสิ่งกีดขวางตามลำธารต่างๆแหล่งกักเก็บน้ำต่างๆผมให้เวลา1 เดือนเนี่ยหากมีวัชพืชหรือสิ่งกีดขวางทางน้ำต้องไม่มีคนหมายความว่าจะต้องมีการลงโทษลงทัณฑ์โยกย้ายทันทีภายใน1 เดือนนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญ วันนี้เรามาแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำหลากนะครับท่านอนุชาก็ได้นำเสนอว่าเวลาหน้าน้ำแล้งเนี่ยบางจุดนะครับของลำน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาหรือน้ำสาขาเนี่ยนะครับเดินผ่านได้เลยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญจะต้องมีการขุดลอกนะครับอันนี้ก็สั่งการไปยังอธิบดีกรมชลประทานเพื่อประสานทางเจ้ากรมทหารช่างในการจัดหางบประมาณในการขุดลอกเตรียมนะครับสำหรับหน้าแล้งต่อไปด้วย